สวัสดีครับวันนี้มานำเสนอวิธีกักโรคปลาคาร์ฟนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงนะครับ สิ่งที่ควรจะมีเลยนะครับก็คือบ่อผ้าใบแบบนี้นะครับจะขนาดกี่เมตรก็แล้วแต่นะก็ตามขนาดปลาที่เราได้มานะครับสำหรับบ่อผ้าใบตัวนี้นะครับก็เป็นบ่อผ้าใบที่สั่งมาจากเพจผ้าใบคู่สร้างนะครับเป็นบ่อขนาด 1.2 เมตรนะครับสูง 80 เซนถ้าใส่น้ำเต็มบ่อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 900 ลิตรนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ 500 ลิตรนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับบ่อผ้าใบแบบนี้ที่จะใช้ในการกักโรคหรือว่ารักษาปลาเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เพจผ้าใบคู่สร้างนะครับมีให้เลือกหลากหลายขนาดเลยนะครับเป็นบ่อผ้าใบคูนิลอนนะครับมีทั้งบ่อกลมที่เห็นแบบนี้นะครับก็บ่อที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นบ่อขนาดหน้ากว้าง1เมตรยาว4เมตร ก็สั่งมาจากเพจผ้าใบคู่สร้างเหมือนกันนะครับ หรือจะอยากได้ขนาดไหนนะครับวัดพื้นที่มาแล้วมีพื้นที่ว่างประมาณนี้ ก็สามารถสั่งตัดได้ตามขนาดที่ต้องการนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับที่เพจผ้าใบคู่สร้างและที่สำคัญเลยก็คือหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเพียงแค่บอกว่ามาจากเพจ KKB Group หรือทาง YouTube KKB Class Room เนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีกนะครับ สำหรับปลาคาร์ฟชุดนี้นะครับทั้งหมด 6 ตัว ก็จะมีเป็นสายพันธุ์ ฮิอิซุริโมโนะนะครับ3ตัวยามาบุกิโอกอน1ตัวแล้วก็เป็นปลาคาร์ฟหางยาวนะครับสายพันธุ์โคฮากุ2ตัว ต้องบอกก่อนว่าปลาทั้งหมด6ตัวนี้ไม่ได้เพิ่งมาอยู่ในบ่อนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเราได้มาประมาณ1อาทิตย์แล้วเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาในการเตรียมบ่อเตรียมน้ำของบ่อเนี้ยอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับถึงพร้อมที่จะย้ายปลาลงมาก่อนหน้านั้นน่ะ เรากักไว้ในตู้นะครับตู้ขนาด24นิ้วก็สามารถกักได้นะครับเพราะว่าปลามีขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้าจะให้ดีก็คือกักในบ่อกว้างๆแบบนี้จะดีกว่านะครับซึ่งก่อนหน้านั้นตอนที่เรากักเนี่ยเราก็ได้ใช้ตัวยา ACP นะครับเป็นตัวยาสำหรับกักโรครวมปลาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ มาแล้วทั้งหมดนะครับ3โดสปกติ ACP เนี่ยจะใส่วันที่1 3 6 12 แล้วก็17นะครับตอนนี้เราใส่โดสที่1 3 6มาแล้วทีนี้ก็เหลืออีกทีก็จะใส่วันที่12กับวันที่17ของการกักโรคนะครับ ส่วนตัวยากำจัดปรสิตภายนอก K+ เนี่ยก็จะใส่วันที่1 4 7เราก็ใส่มาครบแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่กักโรคนะครับวันที่9นะครับ สำหรับ K+ เนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่ละเพราะใส่ครบโดสหมดแล้วนะครับสำหรับ K+ เนี่ยเป็นตัวยาที่เบสหลักของมันเนี่ยก็คือด่างทับทิมนะครับแล้วก็มีส่วนผสมหลักที่เป็นสูตรลับของทาง KKB Group นะครับเพิ่มเติมผสมลงไปนะครับเพื่อให้ได้ยากำจัดปรสิตภายนอกที่สมบูรณ์แบบนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คือปลอดภัยต่อปลาอันนี้คือหัวใจหลักๆเลยนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วยากำจัดปรสิตภายนอกเนี่ยจะเป็นยาฆ่าแมลงนะครับที่เอามา rebrand ทำใช้กันนะครับ เป็นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งมีความ อันตรายต่อปลาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใช้ในอัตราที่overdose จนเกินไปเนี่ยจะทำให้ปลาเนี่ยพิการได้เลยนะครับ มีผลต่อกระดูกโครงสร้างของปลานะครับ จะเห็นว่าปลาเนี่ยบิดตัวบิดเบี้ยวเลยนะครับ หน้าเบี้ยวปากเบี้ยวเลยนะครับ K3 พัทจึงเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับกำจัดปรสิตภายนอกที่ปลอดภัยนะครับ การกักโรคนะครับสำหรับปลาคาร์ฟชุดนี้ทั้งหมด 6 ตัวจะใช้ระยะเวลาในการกักโรคทั้งหมดนะครับ 30 วัน หลังจากวันนี้นะครับก็จะพักปลาไว้ที่เนี่ยอีก 1 วันนะครับ แล้วเดี๋ยววันที่ 11 เนี่ย ก็จะมาให้อาหารนะครับที่ผสมตัวยา K3 Plus นะครับเพื่อกำจัดปรสิตนะครับพยาธิแล้วก็โปรโตซัวที่อยู่ภายในตัวปลานะครับ ด้วยการใช้ K3 Plus เนี่ยผสมอาหารให้ปลากินอย่างน้อยวันละ 1 มื้อนะครับ เป็นระยะเวลาติดต่อกัน 7 วัน
อันดับแรกนะครับจะใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับประมาณ 10 ซีซีนะครับเพื่อให้อาหารมีความชุ่มชื้นนะครับ ตัวยาจะได้เกาะติดได้ดี คลุกเคล้าให้อาหารเนี่ยมันเปียกน้ำให้มันชุ่มชื้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะโรย K3 พัดนะครับ 2 ช้อนนะครับ จะใช้ K3 พัดเนี่ย2ช้อนต่ออาหาร 25 กรัมนะครับ รอบแรกเราจะโรยไปก่อนนะครับ 1 ช้อน โรยให้กระจายนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้ากันนะครับ 1 รอบ แล้วก็โรยซ้ำอีก 1 รอบนะครับ จะใช้เป็น 1 ช้อนเล็กๆแบบนี้นะครับ ช้อนกาแฟ แล้วก็คลุกเคล้า พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเนี่ยก็ตั้งผึ่งทิ้งไว้นะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเป่าพัดลมนะครับ ให้มันแห้งไปเอง แล้วก็เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ ใส่ซองกันชื้นด้วยก็ดีนะครับ เพื่ออาหารมันยังไม่ได้แห้ง 100% เทใส่จานใหญ่ มันจะได้แห้งได้ไว จะได้ไม่จับตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ก่อนให้อาหารนะครับก็จะถ่ายน้ำออกนะครับ ขั้นต่ำเลยนะก็คือ 10% ทุกวัน ถ้าวันไหนน้ำหนืดน้ำเสียหน่อยก็ 20% แต่ถ้าเกิดติดถังกรองเนี่ยก็อาจจะถ่ายน้ำอยู่ที่วันละแค่ประมาณ 10% ก็เพียงพอแล้ว ในระหว่างที่รอเติมน้ำนะครับ จะใช้ PSBP 20 นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ในอัตราส่วน 10 cc ต่อน้ำ 100 ลิตร บ่อนี้500 ลิตรก็ใส่50 ซีซีนะครับ จะใส่ทุกวันนะครับหลังถ่ายน้ำเสร็จนะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่แล้วก็ค่อยให้อาหารทำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ7วันติดระหว่างที่ให้กินอาหารที่ผสมตัวยา K3 พัด อาหารที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใส่กระปุกเล็กๆแบบนี้ไว้ ใส่ซองกันชื้นไว้นะเดี๋ยวลองดูนะครับประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่า สาเหตุที่ให้กินแค่วันละมื้อก็เพราะว่าเราต้องการให้ปลาเนี่ยมันมี ช่วงเวลาที่ท้องว่างนะครับยาวนานนะครับ12 ชั่วโมงขึ้นไป ตัวยา K3 พัดที่ผสมอาหารเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ดีนะครับ ต้องแอบดูไกลๆหน่อยปลามันยังไม่ชินมันยังตื่นอยู่ เบ็ดเสร็จนะครับอย่างที่บอกไว้ในตอนแรกก็คือจะใช้เวลากักโรคเนี่ย30 วัน ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับหลังจากกินอาหารที่ผสมตัวยา K3 พัดครบ7วันแล้วนะยังคงถ่ายน้ำ 10-20% ต่อเหมือนเดิมนะครับทุกวันจนครบ30 วันจะกินครั้งสุดท้ายก็คือวันที่16ของการกักโรค แล้วก็วันที่17ก็ใส่ ACP เป็นโดสสุดท้าย อ๋อพรุ่งนี้เป็นวันที่12ของการกักโรคพอดีนะครับก็ใส่ ACP นะครับแต่ยังไม่ต้องใส่ PSB P20 นะครับแล้วก็ให้กินอาหารที่ผสม K3 พัดได้ปกติไม่เป็นไรนะครับ หลังจากวันนี้ลงมานะครับถ้าปลาไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วงก็อาจจะให้กินอาหารได้ ทุกวันเลยนะครับแต่ไม่ต้องกินอาหารผสมยาแล้วให้กินอาหารได้ทุกวันเลยตั้งแต่วันที่18เนี่ยจนถึงวันที่30แต่ไม่ต้องเยอะนะครับกินแค่วันละมื้อก็เพียงพอละ ถ้าไม่มีอาการป่วยอะไรแทรกซ้อนเพิ่มเติมก็ไม่ต้องใช้ยาเลยปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่มีอาการป่วยอะไรที่รุนแรงขึ้นมานะครับก็จะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับในช่วงกักโรคแต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมามีอาการป่วยอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัพคลิปให้ดูอีกทีภายหลังถ้าไม่มีคลิปต่อจากนี้ก็แสดงว่าการกักโรค30 วันของปลาชุดนี้ปกติดีทุกอย่างนะครับ